โอเคครับ สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ sakamotodays Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่จะพูดคุยกันหลังอ่าน sakamotodays ในแต่ละสัปดาห์ และวันนี้เราอยู่กันกับตอนที่ สองร้อยเก้า ฮะ อ่ะ
ครับผม
ต้อง ต้องอัปเดตให้ชาวคณะที่ฟังใน record ย้อนหลังนิดหน่อยว่า อืม อันนี้เราปรับนโยบายนะครับ เราลองมาไลฟ์กันเป็นใน ในโซน Public ดู ถ้าสมมติว่าครั้งต่อๆไปสนใจมานั่งพูดคุยกันสดๆ ก็เผื่อเวลามานั่งพูดคุยกันได้นะครับ
ได้
โอเคฮะ
ครับ
ทั้งนั้นเกริ่นเนี่ยเพียงเท่านี้เราเข้าประเด็นกันเลยไหม
งั้น โอเคได้เลยคันปากมากอยากพูดมากงั้นเอาเป็นว่าแรกๆมันก็จะเริ่มจากการที่เราเห็นว่าพวกซากาโมโต้ take action ยังไงกับการที่นโยบายปืนสามนัดเนาะก็คือไล่เก็บปืนแม่งง่ายๆอย่างนี้เลยวิ่งเก็บปืนนะวิ่งวิ่งวิ่งขโมยปืนเออ
อืม คือมัน มันเป็น action ที่ดูจะแบบค่อนข้างจะเปล่าประโยชน์นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็
ง่ายเกินไปวะ
<laughs> มันก็มันก็แก้แก้ปัญหาหน้างานได้เท่านั้นน่ะ
มันก็มันก็โอเคมันก็โอเค อืมเข้าใจเพราะว่าแบบมันก็ไม่มีทีม hack ใช่ไหมล่ะเพราะตอนนี้ทีม hack ของเราน่าจะแบบกำลัง coding อยู่จากตอนที่แล้ว
<laughs> กำลังพร้อม
<laughs>
กำลังพร้อมถาม Chat จี พี ที อยู่
เออนั่นแหละครับก็ก็เลยแบบวิ่งเก็บปืนกันเนาะก็เอาเหล่าออเดอร์เก่าๆมาวิ่งขโมยปืนนะแล้วก็ตบนักฆ่ากิงกองนะก็ประมาณนั้นแล้วกันผมว่าอันนั้นอันนั้นอาจจะไม่ใช่
อ่ะ อ่า
part สำคัญของตอนนี้
เออแต่ผมขอขยายความนิดนึงนิดนึง
ใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าไอ้บทสนทนาตรงจุดเนี้ยมันช่วย
อ่าอ่าอา
ช่วยขยายความเราได้นิดหน่อยตรงที่ว่าครั้งก่อนเหมือนเรา เราพูดคุยกับ อ่า สมาชิกที่มาคอมเมนต์คนหนึ่งนะเขาถามว่าเออสรุปถ้าสมมุติปล่อยให้คนฆ่ากันเองเนี่ยงานนักฆ่ามันจะไม่ตกต่ำลงไปกว่านี้เหรอโอกิมันต้องการอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอมานั่งฟังเหตุผลในตอนนี้ผมว่ามันก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะนะคือเหมือนว่ามันถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับอยู่ๆโลกใบนี้มันการฆ่ามันกลายเป็น
อืม
mainstream อะโลกของนักฆ่ามันกลาย mainstream อะคนที่ได้เปรียบมันก็ต้องเป็นนักฆ่าที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วใช่ไหม
อืม
อืมผมก็เลยคิดว่าโอเคมันอาจจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าสิ่งนี้มันผลักดันวงการของนักฆ่าได้ยังไงบ้างประมาณนั้นประมาณนั้น
นะครับแต่ว่าคนคนคนทั่วไปก็ฆ่าได้แค่สามครั้งนะ
อืม
มันก็แบบอาจจะแบบว่าพอเสพติดการฆ่าเลยต้องเพิ่มการจ้างวานฆ่าหรือเปล่าเป็นการแบบกระตุ้นเศรษฐกิจนักฆ่า
เออใช่
เรามองอย่างนี้ได้ไหมเหมือนกับเหมือนกับเป็น free trial สามครั้งอะแบบเฮ้ยฆ่าคนแม่งสะใจว่ะ
เออเออ เออ ใช่ใช่ใช่โอ้ยเก้นพูดมาเป็นคำที่ถูกเลยผมผมก็คิดสิ่งนี้อยู่แต่ตอนก่อนอ่ะลืมพูดผมมาเพิ่งมาคิดได้ช่วงแบบกลางกลางสัปดาห์อะไรเงี้ยตอนไปย้อนอ่านคือแบบผมคิดว่ามันไม่มันไม่จบที่สามนัดอยู่แล้วอะยังไงก็แบบสิ่งนี้มันจะก่อชนวนทำให้คนน่าจะก็เคยลองแล้วอ่ะมันก็ต้องถลำลึกไปอีกสักหน่อยแหละไม่ว่าทางใดทางหนึ่งครับซึ่งสันนิษฐานที่เก้นว่ามาก็
อืม เออ
ก็ดีเลยอ่ะทั้งแบบ
เป็นไปได้เนาะใช่ไหมเป็นการเป็นการจ้างวานฆ่าหรือไม่ก็ผันตัวเป็นนักฆ่าไปยกเวทไปวิ่งสิบโลแล้วก็
อืมใช่
กูจะเป็นนักฆ่า
อาจจะเห็นนะว่าสถาบันสอนนักฆ่าแบบปีหน้ามี <laughs> มีนักเรียนใหม่เป็นพันคนเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะครับ
มันก็จะเป็น consequence เนาะ
อืมอืมผมคิดว่า message นี้ในช่วงแรกๆก็ก็น่าสนใจนิดนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่ที่สังเกตเห็นก็คือตอนแรกอ่ะ อ่าไอ้พวกชินพวก อ่าอะไรอะบอยมันก็ไล่เก็บปืนทำลายปืนไปทีละอันสองอันใช่ไหมผมก็แบบโอ้ยแบบนี้มันจะไปมีประสิทธิภาพได้ไงวะพอเห็นฉากคินทากะวิ่งเก็บปืนรวดเดียวนั่นแหละผมแบบโอ้ มันก็ใช้ได้อยู่ดีหว่า
ครับแต่แต่แต่เรามีร้อยกว่าล้านกระบอกเนาะจาก according จากสามตอนที่แล้วอะก็ก็สู้ๆนะครับพี่นากะ
อืม เท่าประชากรญี่ปุ่นนะอย่างน้อยๆก็คงอย่างมากก็คงสร้างพื้นที่ปลอดภัยได้โซนหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างมากสุดคงทำได้แค่นั้นอ่ะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็
ครับก็
ตอนนี้ไม่ได้เห็นคุณซากาโมโต้เลยนะครับ
แล้ว
<laughs> หายไปเลย
ใช่ใช่ ก็ก็น่าก็น่าจะแบบ ผมผมคิดว่าแบบเออไอเดียของตอนเนี้ยมันมันอยู่ครึ่งหลังอะแบบไอตรงจุดพีคของมันอะ
อืม โอเคใช่อะถ้างั้นเรา
เอออันนี้อันนี้อาอาจจะแบบให้ให้เราอัปเดตเฉยๆว่าเออฝั่งซากาโมโต take action ยังไงบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้มาเห็นแบบเต็มๆในในในอีกสักตอนสองตอนอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมขออีกสักอีกสักอีกสักห้าตอนนะขอขอดูฉากบู๊มันๆก่อน
อืม เออ เออห้าห้าตอนก็ดีครับผมก็ยังไม่อยากให้มันจบเร็วเพราะถ้ามันจบเร็วมันแบบ <laughs> ผมก็พอจะเดาผลได้ว่าจบเร็วมันหมายความว่ายังไงอะ
เออนั่นแหละครับก็ อ่ะงั้นเรามาพูดถึงกันดีกว่าก็คือ ชิชิบะเนี่ยจริงๆก็คิดว่าตัวเองไหวเนาะกลัวแค่คุณทาคามระคนเดียวก็เลยแบบงั้นกูใส่ก่อนจะทาคามระจะโผล่มาแล้วกัน
อืม
นี่คือแผนของชิชิบะก็เลยแบบเข้าประตูเอ้ยเราต้องนี้ก่อนดีกว่าเข้าไปคุยกับโอซารากิก่อนอ่าแบบพี่ก็เป็นห่วงน้องไงแบบว่าทางที่พี่เดินมันอันตรายพี่รู้พี่มันเลว
เออ
เราไม่ต้องตามพี่มาก็ได้
เออ อย่าตามมาเลยทางที่เธออยู่มันเหมาะกับเธอแล้ว อืมแต่แต่ผมอยากพูดถึงฉากนี้อีกนิดนึงนะผมผมไปย้อนอ่านรอบสองรอบสามอะตอนที่โอซารากิพูดว่าหลังจากนี้เราเป็นศัตรูกันแล้วใช่ไหมอะผมรู้สึกว่าแววตาโอซารากิมันดูมีมันดูมีแววมากขึ้นนะมันดูแบบ
นะครับก็
เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เมื่อก่อนมันไม่เคยมีอะเมื่อก่อนโอซารากิก็จะตา ตาปลือๆตามปกติใช่ไหม
ผมว่าอย่างเงี้ยผมว่าซากิแบบเติบโตมาใน สังคมนักฆ่าแบบเออ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินครับได้ยินครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ตะกี้ โอเคตะกี้ตะตะตะกี้มันขึ้นแจ้งเตือนนิดนึงคือแบบประมาณว่าซากิอะเติบโตมาในสังคมนักฆ่าใช่ปะไอ้ทีเนี้ยนางก็แบบว่าแบบ
อืม
ไม่เคยมี emotion มาก่อนอะแล้วจู่ๆมาแบบมาอยู่กับชิชิบะชิชิบะมันก็ chill guy แล้วค่อนข้างจะเป็นไงดีผมก็ชิบะเป็นออเดอร์ที่มีอารมณ์มากสุดนะแล้วก็พออยู่กับชิชิบะมากๆไปก็แบบซึมซับความเป็นมนุษย์เรื่อยๆอะแล้วก็แบบตกหลุมรักอะไรอย่างงี้ไหมเพราะเพราะเพราะตอนที่ผม search ชิชิบะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ขึ้นอันแรกอะมันขึ้นชิชิบะถูกไหมอันที่สองขึ้นชิชิบะ dead อันที่สามขึ้นชิชิบะสกาโมโตเดย์อันที่สี่ขึ้นชิชิบะเอ็กโอซารากิเว้ยแปลว่ามันมันมันมีคนที่แบบเห็น dynamic ของสองคนเนี่ยเยอะเยอะอยู่เหมือนกันผมก็เลยคิดว่าแบบโอซากิก็แบบค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเพราะชิชิบะด้วย
อืม
ส่วนหนึ่ง
ก็จริงอะผมคิดว่ามันมันชัดนะหมายถึงมันชัดมากอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
สองสองคนนี้นี่เปิดตัวมาตอนแรกก็คือเปิดตัวออเดอร์ทั้งหมดเนาะแต่รับจ็อบแรกเนี่ยก็เริ่มงานด้วยกันเลยแล้วผมก็เห็นแต่ผมก็เห็นว่าสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันแทบจะตลอดนะ
<laughs>
อืมผมว่าก็ไม่แปลกที่เขาจะชงเข้มๆอย่างนี้ซึ่งไม่มีปัญหาเลยครับ happy <laughs> เราเราก็อยู่เรือนี้
จริงครับก็ ก็อยากให้เป็นอะไรไปเลยนะก็ปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
เออ ครับโอเคมาเราเข้าสู่ประเด็นกันต่อนิดหน่อย ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมผมย้อนนิดนึงขอโทษขอโทษย้อนนิดนึงผมรู้สึกว่า
ก็เลย
transition ดีนะเหมือนว่า
อ่ะ
transition จากช่วงแรกมาช่วงสองอ่ะมันคือการให้ให้ชินเปิดเผยข้อความในใจชิชิบะก่อน แล้วก็
อืมอืม
แล้วก็เข้าเรื่องเลยอ่ะแล้วก็ตัดมาเป็นชิชิบะลงมือเลยอ่ะตอนแรกผมใจหายนะแบบเอาเลยเหรอเอาเลยวะเนี่ยเอาเลยเหรอจริงปะเนี่ย เนอะ
นะครับแบบ
เกนเกนคิดว่ามันจะเล่าเรื่องชิชิบะเร็วขนาดนี้ไหมอ่ะ
ใจเสีย ใจเสีย เอาจริงๆไม่อะแล้วพอเห็นคุณชิบะคือแบบตอนแรกก็คิดว่าเออชินอาจจะแค่คิดเฉยๆว่าชิคุณชิบะจะทำอะไรหรือเปล่านะแล้วก็ตัดภาพไปแผนสกาโมโต้ใช่ไหมจู่ๆแบบ พอมีฉากสั่งสั่งคุยกับโอซารากิอะคือแบบใจเสียนะเว้ยแบบว่าเชียแล้ว
เออ
แม่งแม่งปักธงบอกว่าเนี่ย
โอ้มันเด็ด <laughs> มัน dead flag เลยอ่ะมันปักธงเลยอ่ะ
นั่นแหละครับก็
อืมครับอ่ะ
ก็เลยเสียว่านะแล้วก็ยิ่งยิ่งมาบอกว่าแบบโอซารากิจะไม่ไปด้วยแบบไม่เป็นไรทิ้งแบบทิ้งพี่ไว้เถอะพี่รู้พี่มันเลวทางทางทางที่พี่เดินอ่ะมันมันลำบาก
เออ
นั่นแหละครับก็ เลยเป็นนัวกับเอ็กเนาะแต่ว่า ไอไอโอกิก็เข้ามาขัดนะแล้วแบบสู้อ่ะมันก็แบบสามหนึ่งปะเออมันมันไม่ไหวอ่ะมีตอนเลสตอนตอนเลสมันก็โคตรเก่งอ่ะเออแล้วแบบตอนที่ชิบะแบบเลือด
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ชิบะเลือดกบหน้าแล้วโอกิแม่งเอาไอ้เท้าวะทวนเท้านั่นแหละมามามาจ่อคออะกูแบบเชียร์แล้วเชียร์แล้วจนแบบเปิดไปหน้าเราไปเห็นเงาเห็นเห็นเงาเคียวเห็นเห็นเห็นเงาไอ้เลื่อยเลื่อยยนต์ด้านหลัง
ทวน รถไฟฟ้า
สบายเออสบายสบายใจไปเปาะหนึ่งนะครับ
อืม
ก็โอซารากิก็เลือกนะครับเขาเลือกเขาเลือกผู้ชายนะ
<laughs>
<laughs> ทิ้งงาน
โอ้ยถึงคำพูดมันจะดูอ้อมค้อมก็เหอะแต่แบบโอซารากิบอกว่าเออถ้าโลกนี้มันมีแต่คนที่ไม่ชอบเนี่ย มันก็คงไม่ใช่โลกในอุดมคติมั้งค่าอะไรเงี้ยถ้าตีความต่ออีกนิดนึงอ่ะแปลว่าเขามาปกป้องใครอ่ะเขาก็ต้องมาปกป้องคนที่เขาชอบป่ะโอ้
เฮ้ย อย่าเรือนี้มันแบบ มันก็อาจารย์ลูกศิษย์ดึงนิดนึงนะ
เออ
หรือเปล่าวะ
มองมองเป็นนี่แล้วกันมองเป็นพี่พี่ junior กับเด็ก intern แล้วกัน
พี่น้องอ่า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 โอเคโอเคพี่ซีเนียร์เด็กเทิร์น
เออมอง เออพี่ senior กับน้อง junior อะไรเงี้ยมองมองเป็นอย่างนั้นแล้วกันแบบเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่อ่ะต้องไกด์หน่อย
เออ ฝึกงานตัวร้ายกับนายเย็นชายเนี่ย
เออ <laughs> โอ้ยแต่ผมชอบ ต้องชอบเอ้ยผมจะบอกว่าผมชอบอ่าอ้าวลืมเลยชอบอะไรวะ <laughs> อ๋อ ชอบฉากที่โอซารากิกระโดดลงมาแล้วกัน มันสวยมากเลยนะฉากนั้นอ่ะผมไปย้อนอ่านสองรอบสองรอบสามอ่ะ
อุ้ย สวยสวยคือมันคือมันเหมือนบทแต่งงานเลยเว้ยแบบซัมซัมฮาวนะ
เออเออ มุมภาพแสงหรือแบบการเรียงกันของตัวละครอ่ะอือหือ ก็นับว่าซากาโมโต้เดย์ยังรักษาเรียกว่าไงดีมาตรฐานตรงนี้ไว้ได้ดีนะครับ
นั่นแหละครับก็
คราวนี้
ก็ก็ก็ตอนนี้ตอนนี้คืออยาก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 ถึง
มี
week หน้าอยากอ่านต่อไม่รู้ละอยากอ่านต่อ
โอ้จริงจริงจริงคือมันมันตัดได้ค้างคามากนะ แล้วก็คิดว่าเราก็ได้เห็นฝีมือชิชิบะในระดับหนึ่งเนาะว่าเขา
นะครับ
เขาก็มีฝีมือประมาณนึงอ่ะก็ถือว่านัวกับออเดอร์สองคนได้แล้วก็เกือบจะปิดบัญชีเคได้เหมือนกันได้ไหมวะ
เกือบแล้วครับคิดว่าถ้าเกิดว่าโอกิไม่มาช่วยก็คือน่าจะแบบ ไหวอยู่ประมาณนึงเพราะว่าโดนกระชากเสื้อโดนทำให้ล้มไปแล้วแล้วแบบมันคือท่า submission ป่ะ
อืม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 
เออมันก็แบบ เอจะจะจบไปแล้วอะ
ใช่ก็น่าจะนัวต่อได้อีกหน่อย
แต่ว่านั่นแหละครับ
มาคราวนี้มีโอซารากิมาร่วมแจมด้วยอ่ะ
ไปมาผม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  ผมคิดว่าโอกิมันก็เก่งใช้ได้เหมือนกันนะมันดูแบบทำที่ชิบะเลือดตกยางออกได้เยอะเหมือนกัน
อืม เออ
ทั้งที่มันก็ใช้แค่ทวนโง่ๆของมัน
จริงจริงจริงถึงแม้จะยังไม่เห็น action ของโอกิอะไรแบบโดดเด่นหรือน่าประทับใจเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า ประมาณนี้ก็พอจะแสดงให้เห็นฝีมือได้อยู่ อืม
นะครับ
คราวนี้มีอะไรอยากพูดในตอนนี้อ๋อนี่ไงผมเราลืมพูดถึงนางงูโมะเลย
เออผมมากินราเมงฟรีอะนะ
เออ นี่นะครับทุกสิ่งที่ทุกคนโหยหามานานนะนางงูโมะค่าตัวแพงไม่ออกมาสักทีขนาดออกมาทีนึงยังออกมาแบบ flashback ของคนอื่นเลยอะ แล้วโผล่มาตอนแรกอะกูไม่รู้ด้วยว่าใครกูงงเลยแบบใครวะทำไมมันรู้เรื่องสำคัญขนาดนี้ได้วะใครเนี่ย
แต่เขาก็แปลงร่างเฉลยเรานะ
อืม นั่นแหละนะครับก็อ่ะโอ้ยผมว่าอันนี้เป็นเป็นจุดเชื่อมที่ดีเก้นยังมีอะไรอยากพูดต่ออีกไหมถึงถึงเนื้อหาในตอนนี้
อุ๊ยอันจริงๆอ่ะคือคือเนื้อหามันน้อยเพราะมัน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 ฉากสู้ไปสักกับเก้าหน้าจากสิบจากยี่สิบเอ็ดหน้าแล้วแต่ว่าแบบ ผมผมผมใจเสียว่ะเฮ้ย
เออก็จริงก็จริง
ได้ปะ อันนี้อันนี้แบบ emotion นะ เออ ใจเสียว่ะเฮ้ยผมแบบโอเคมันจะมันจะรอดปลอดภัยทั้งคู่จริงหรือเปล่า อะไรเงี้ย
อืม ใช่ไหมคือใจก็เชียร์นะอยากให้สองคนนี้รอดไปด้วยกันเลยอ่ะแต่แบบ สถานการณ์ตอนนี้ถ้าพูดตรงๆมันก็ย่ำแย่ มันสามต่อหนึ่งและยังมี
เออมันก็ด้านในเก่งมากอะนะ
ยังมีกองยังมีกำลังเสริมที่ยังไม่แบบ
ยังมีชนะตะมีเออเยอะ เฮ้ยเราลืมคนนี้ไงอากิระอากิระอากิระอาจจะแบบมาฮิวมา
เออ
มาฮิวออกตอนที่สถานการณ์เริ่มแบบชิบหาย
อืม ก็โหแต่คือถ้านึกจากคนที่ยังเหลืออยู่อ่ะมันยังเหลือแบบคานากุริมันยังเหลือ คุมาโนมิมันยังเหลือทานาบาตะอะไรเงี้ยที่แบบยังไม่ได้โผล่มาในซีนเนี้ย ถ้าผมเชียร์อ่ะเก้นเก้นเก้นแล้วเราลองเราลองทายได้ไหมว่าตอนต่อไปคิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อุ้ย ผมคิดว่าไม่ไหวหมายถึงว่ายังยังไงก็ตามสองคนนี้ไม่ไหวอาจจะแบบทำทำออเดอร์สักคนสองคนเจ็บได้แต่ว่าแบบจะให้ลงมาเลยไม่ไหวแล้วก็ น่าจะมีใครผมมาช่วยนังโกโมะหรอซาซามาโต้ก็เป็นไปได้เลยนะครับ ก็แบบ
อืม
อยากรู้เหมือนกันแต่คิดว่า แต่ตัดบทชิชิบะตอนนี้ไปเลยก็ก็ดูก็ดูน่าเสียดายแต่ว่า มันก็แบบอะไรๆก็เกิดขึ้นได้อะผมแบบกับกับเรื่องนี้อะ เอ้ย
อืมโอเคผมถ้าในในในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าโอเคหนึ่ง choice ที่ค่อนข้าง simple ก็คือนางงูโมะเนาะนางงูโมะแบบว่าเข้ามาช่วย คนน่าจะคิดถึงชายคนนี้กันเพราะเขาไม่มีบทบาทเลย <laughs> ถ้าจะโผล่มาให้มันตราตรึงใจมันก็ต้องช่วงนี้นี่แหละ กับสองเนาะที่เก้นพูดถึงมาก่อนหน้านี้ก็คืออากิระ แล้วผมอยากจะเสริมนิดนึงผมเพิ่งคิดได้ตอนที่พูดถึงตัวละครนี้ก็คืออากิระคนเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหว
อืม
ผมจะดีใจมากถ้าไอตัว คานากุริอ่ะมันเข้ามาช่วยด้วย เพราะว่าคานากุริอ่ะมันเป็นตัวโจ๊กเกอร์อยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้
เพราะแบบตามใช่ไหม
<laughs> มันไม่ได้แบบอยู่ฝักฝ่ายไหนอยู่แล้วมันก็จะตามมันคงตามช่วยอากิระ เพราะมันน่าจะตามถ่ายอากิระต่ออันนี้ผมเดานะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าน่าน่าจะดีมันถูกใจผมแล้วกันถ้าเป็นอย่างนั้น
อืมก็ก็คงเดาได้ประมาณเนี้ยผมว่าตอนตอนนี้แบบมันก็มีประมาณเนี้ย
อืม
จริงๆผมผมผมอยากคุยแล้วผมผมอ่านคอมเมนต์ของแต่ละท่านแล้วแบบเออ
จริงจริงจริง โอเคครับถ้างั้นสำหรับความคิดเห็นของพวกเราสองคนเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ละเก้นมีอีกไหม
ผมเอ้ยคือผมหวั่นใจว่ะแต่ว่านั่นแหละก็ทำอะไรไม่ได้เนาะทำได้แค่นั่งรออ่านตอนหน้านะครับ
อ่ะถ้าถ้าให้ผมแทงนะผมหมายถึง <laughs> ถ้าให้ผมเดาว่ามันจะจบยังไงกับสองคนนี้อ่ะ ผมเดาว่าเจ็บหนัก
รอดคู่เนาะ
แต่แต่รอดคู่ใช่เจ็บเจ็บหนักแต่รอดคู่ผมว่าบทไม่ควรเอามาลงตรงนี้อ่ะมันมันเร็วไปหน่อยอ่ะ
รอดคู่แต่รอดคู่ เออ
อืม
อุ้ยแต่ว่า เรื่องอื่นก็ไม่ใช่จะไม่มีนะตัวละครอย่างเงี้ยตัวละครที่แบบรอดชัวร์คิดดูอ่ะคุณคุณไหมตัวละครที่แบบแข็งแกร่งมากแล้วคิดว่ารอดชัวร์แล้วบุกไปรังศัตรูคนเดียวแล้วก็จบที่ฉากหักไอติมอ่ะคุณนึกถึงใครเปล่า
เฮ้ย โอ้ยเออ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 ก็จริงก็จริง มันก็มีอยู่แต่ว่าผมว่าอันนี้มันไม่ไม่ได้อิมแพคขนาดนั้นน่ะอย่าพึ่งเลยคืออ่ะถ้าพูดกันในแง่ของในแง่ของใช้คำว่าดีธุรกิจแล้วกันการเก็บสองตัวนี้ไว้อะมันดีกับพล็อตมากกว่านี่ก็การที่สมมติในตอนนั้นมันมีคนตายไปอ่ะอันนั้นมันมันส่งเสริมพล็อตไงแต่อันนี้มันแค่แบบ
เออ
ทำร้ายใจคนดูอ่ะอย่าทำเลยอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะงั้นงั้นงั้นตอนนั้นถามหน่อยว่าคิดเหรอว่าจิริยะตายอ่ะจะตายคิดเหรอคิดว่าก็อย่างนั้นก็ส่งข้อความแบบเอาตอนรอดกลับมาเพราะ
โห
คือนารูโตะก็ไม่ได้เห็นฉากตายอะคือใครก็คิดว่าแม่งไม่ตายหรอกเพราะว่าอยากถ้าจะตายอะไรก็อยากให้แบบเห็นนารูโตะเป็นโฮคาเงะก่อนใช่ไหมเออหรือไม่ก็แบบ
อ่า
มาต่อหน้านารูโตะอะไรงั้นตายว่าชนารูโตะแต่นี่แบบไปตายออฟไปตายแบบนารูโตะไม่เห็นน่ะมันก็เกิดขึ้นมาแล้วเว้ยแม่ง
เออแต่เออผมขอเชียร์ว่าไม่รอดคู่แล้วกันอ่ะคงมีสักคนมาช่วยแหละอ่ะอ่ะเอาเพิ่มมาอีกคนนึงเพิ่มมาอีกคนนึงเอายศมุระมากับนางงูโมะเลยมา
เออ
จะได้เคลียร์ใจกับคิชิบะกันไป
เออมาเอามาเอามาเอา นั่นแหละครับก็ก็ดีเหมือนกันเออแต่ผมไม่ก็อยากให้รอดแหละแต่ว่า ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกคิดมากคิดมากคิดมาก
อืมแต่แต่แต่ถามว่าหวั่นใจไหมหวั่นใจจริงเนอะมัน <laughs> มันโอ้มันอยู่ไม่สุขอะ
โอ้ยตัวละครนิยมอันดับสามและสี่ <laughs> อยากบอกว่าจริงๆก็อาจจะไม่ค่อย
จริงครับ เออ
จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยช่วยนะเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเนี้ย
เออใช่ผมอยากพาดพิงการ์ตูนเรื่องนึงมากเลยว่าตัวละครที่มันนิยมมากๆเขาก็สามารถจัดการได้ อย่างไม่ใยดี
เรื่องไหนเรื่องไหน
เรื่องนั่นแหละเรื่อง <laughs> เรื่องมหาสักอย่างอะมหามุนีอะ
โอเคโอเคโอเค ตัวละครนิยมอันดับหนึ่งก็ก็ตายไปปีครึ่งอะ
โอเค โอเคครับ อ่ะทั้งนั้นก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะอ่าขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมมาถึงจุดๆนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไปได้แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันนะครับก็จะพยายามทยอยตอบเท่าที่ตอบไหวนะครับแล้วก็ เรามีอ่าเรียกว่าการสมัคร Membership นะครับก็จะสามารถมานั่งฟังไลฟ์แบบ Extended Edition ได้นะอันนี้เราพูดได้เลยว่าในไลฟ์จริงเนี่ยเราคุยกันเป็นชั่วโมงนะก็ไปเรื่อยเปื่อยทั้งเรื่อง Sakamoto Days เอ่ยเรื่องอื่นเอ่ยนะครับถ้าสนใจก็ สมัครเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ โอเคฮะทางนั้นสำหรับวันนี้ก็มานี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับทุกคนในไลฟ์ด้วยนะครับก็ บ๊ายบายครับไว้ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าหรือโอกาสมันจะอำนวย
ขอบคุณนะครับผม ไว้เจอกัน
โอเคครับ
ได้เลยครับผม
ทางนั้นก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะสำหรับการคำอวยพรขอให้พรุ่งนี้ของทุกคนเป็นวันที่ดีเหมือนกันครับมีความสุขในวันสงกรานต์นะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
เอาสวัสดีปีใหม่ครับ
End stream.